ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู วันที่ 13 ธันวาคม 2567 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 1 เจาะ 50 52 เน้น 54 56 เจาะ 13 14 เน้น 12 และ 16 ชุด 3 ตัว 951 แนวทางฮานอย ใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 91 ชุด 3 ตัว 108 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ